ในนามของคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธา ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน คณาจารย์ บุคลากร และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทาน ณ วัดศาลาปูน วรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันที่ศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคตามช่องทางที่ทางสถาบันได้ ให้ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ในโอกาสนี้ดิฉันขออวยพรให้ทุกท่านที่มีจิตศรัทธาได้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมปรารถนา ขอให้บุญกุศลนี้ได้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีค่ะ